เอลซ่ากลับมาครับ วันนี้พ่อมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ด้วย เออ เอลซ่ากลับมาคัดรู้จักปีศาจหัวเลื่อยไหม เคยเห็นไหม มันเป็นยังไงลูกไอ้ถูหัวเลื่อยอะลูก
มันยาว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 มีฟัง
มีฟันเหรอลูกกลัวไหม
ไม่กลัวมัน
หืม
ตามันเป็น
มันเป็นกล่องกระดาษเหรอลูกอยากได้บ้างไหม
อยากได้
อยากได้ก็หลับตาเลย วึ้ง ลืมตาได้ อะไรเนี่ย แกะดูสิมันคืออะไร คืออะไร หือ อะไรน่ะ คืออะไรน่ะ ว้ายว้ายอะไรนั่น หือ
หัวเลื่อย
มันคืออะไร
อะไรอ่ะ
หัวเลื่อย
เฮ้ยมันคือหัวเลื่อยนี่ลูกที่ลูกอยากได้ไงหัวเลื่อยที่ลูกอยากใส่
ซองเหรอ อะไรซองไหม
นั่น
เอามือแหย่ไปเข้าไปในปาก
ลูกมันชื่อตัวอะไรนะใส่หัว
เชนซอว์แมน
อะไรนะชินซองแม
เชนซอว์แมน
ใส่แบบนี้นะลูก
เอาใส่เลย
หัวแบบนี้ใช่ไหม
ไหนใส่แล้วเป็นเลื่อยเลย แปลงร่างเลยใส่เข้าไป
ใส่อย่างนี้เหรอพ่อ
นั่นไง เลื่อยนั่นเลื่อยบนหัวแล้ว เออ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ฟัน
ฟันเอ้างัด
นั่นไง
หันข้างให้พ่อหน่อย
เราก็แกะตัวนี้ออกก่อนเราสวมหัวเข้าไปแบบนี้เราก็เอาตัวนี้มา ใส่ตรงนี้ นี่นี่ไง
อนุญาตถามว่า
นี่
พ่อให้ดูหนูนะ
นี่ไงอื
เอ้า
มอืมอืมอืม
<laughs>
ค่ะ
ใส่ไหมใส่ไหมมาพ่อใส่ให้มาเลยนี่หัวเลื่อยอันนี้มันที่ที่จับมันลูกจับมันไปเรื่อยต้นไม้ นั่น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 
อืม
อ่าใส่ให้น้องซ่าหน่อย
อ้าวใส่พ่อใส่ให้ ลงมาก่อนลงมาก่อนพ่อใส่ไม่ถนัด ดันเข้าไปดันเข้าไป ดันในหัวเข้าไปและอันนี้ก็
นี่ไง นั่นไง
ใส่อย่างนี้
มาค่ะใส่ได้นะ
นั
อุ้ยน่ารักจังเลย
่นเลื่อย
เอออ่าใส่ให้พี่คัสต่อ
เอาใส่พี่ขาก่อน
ทำไมทำไมมันเป็นกระดาษ
เอลซ่าใส่ไว้ก่อนนะลูก
พ่อไม่ได้พ่อไม่ใช้กล่องกระดาษแล้วพ่อซื้อตุ๊กตาเลยเดี๋ยวดันเข้าไป
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวให้กิน
เราไม่ใส่กล่องไม่เห็น
อ่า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 
พ่อไม่ใส่โฟมหรอ
<laughs>
ไม่ใส่โฟม
อ่า เดี๋ยวใส่ฟันมันก่อนอันนี้ฟันเลื่อย
แมส
นั่นไง
อาถ่าย
ไปจัดการปีศาจใช่ไหม ปีศาจอยู่ที่บ้านปู่ข้างล่างนั้นจัดการเลยเร็วเดี๋ยว เออ นั่น
ถ้าเดี๋ยวเจอมาป่า พ่อเอามาจากไหน
ปีศาจจัดการเลื่อยเลย ไปเลย เลื่อยเลย ปู่ตายแล้วแล้วไงเอซ่าเลื่อยมันจะเลื่อยต้นไม้ได้ไหมเราลองดูไหมหัวเลื่อยของลูกนะเอาเลยเนี่ยต้นไม้อยู่เนี่ย ต้นไม้อยู่นี่เลื่อยเลย นั่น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  เลื่อยได้ไหม เอาเลื่อยเลยเลื่อยเลยเลื่อยคืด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  ต้นไม้เลย เราหัวเลื่อยไปเลื่อยให้ปู่ดูดีกว่าปีศาจเลื่อย เฮ้ย
Popping off and risking things, gonna make a name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame.
ตัดเลยเหรอตัดพี่คัดเลยเร็วนั่น ขาดแล้วยัง เอาไปพี่คัดยังไม่ตายเนี่ยตัดอีกทีนึง นี่ นี่นี่ นี่ หัวเลื่อยกลายเป็นหัวเลื่อยช่วยแบกของแล้วใช่ไหม โอ้เก่งจังเลย ดูมีที่จับด้านหลังด้วยเห็นไหมเนี่ยมีที่จับตรงนี้ด้วยเห็นไหมมีที่จับสองด้าน เนี่ยที่จับตรงนี้ตรงนี้ก็คือที่จับนี่เห็นไหม เหมือนเลื่อยจริงๆด้วยเลื่อยยนต์เลย นั่น
Hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking.